สวัสดีครับผมอยู่ผม YaTalibn คนเดิมนะครับผมก็อยู่ในคลิปนี้นะครับผมยิงเพื่อนายนะครับ ถามว่าชื่อคลิปทำไมยิงเพื่อนายนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปใหม่นะครับผมที่ผมจะตั้งใจทำเป็น อี พี ต่อเนื่องกัน แบบทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะครับผมก็จะทำคลิปแนวไหนใช่ไหมก็คือคลิปนี้นะครับผมจะเป็นการอ่ายิงนะครับใน PB นี่แหละแต่จะผมจะอยู่คนเดียวในฝั่งฝั่งไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็อีกอีกแปดคนจะให้เป็นเด็กในแคนนะครับผม โดยผมจะยิงน้องๆเขานะครับ ได้กี่ตัวนะครับก็นับเป็นตัวยิงเขาได้หนึ่งตัวก็นับเป็นห้าบาทนะครับผมยิงจนจบเกมนะครับเกมละห้านาทีได้กี่ตัวก็เอามาคูณห้านะครับผมแล้วเราจะนำเงินนั้นนะครับที่ได้จากการยิงในเกมนี่แหละก็คือ ที่ผมยิงเนี่ยผมเล่น PB มานี่ผมไม่เคยยิงเพื่อใครเลยนะครับก็ยิงเพื่อความสนุกและความบันเทิงเวลาในเล่นเกมใช่ไหม แต่นะครับผมคลิปนี้นะครับจะยิงเพื่ออะไรใช่ไหมผมจะยิงเพื่อนะครับผมสัตว์จรจัดหรือว่าจะเป็นอ่าคนที่แบบยังไงอะ ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยถ้ามีข่าวมาผมก็จะทำจะมาทำ challenge แบบนี้นะครับ ก็คือผมจะหาโพสต์นะครับที่แบบเขาต้องการเงินในการอ่ารักษาสัตว์นะครับก็ไม่เยอะหรอกนะครับผมได้กี่บาทผมก็จะสนับสนุนไว้แค่นั้นเพราะว่าบ้านผมก็ไม่ได้รวยครับถือว่าผมนี่แบบ ไม่มีไม่ค่อยมีตังค์อะไรครับแต่คือผมใจผมอยากทำ อยากทำอยู่แล้วด้วยนะครับผมช่วยเหลือ ช่วยเหลือคนช่วยเหลือสัตว์นะครับก็นะครับผมก็เลยทำเป็นคลิปวิดีโอนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวนะครับผมโพสต์ที่เราจะช่วยเหลือวันนี้ก็คือ อ่าโพสต์ไหนเอ่ยแล้วผมได้ดูไว้แล้วแหละแป๊บหนึ่ง อันนี้เขาไม่มีเลขบัญชีให้เรานะครับ นี่ <laughs> นี่อันนี้ใครที่อยากได้หมาก็ไปดูได้ในเพจนี้ครับเขามีเขาเจอหมาจรจัดเขานี่อันนี้ครับเพิ่งโพสต์เมื่อสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับของคนคนนี้เลยครับ เขาบอกว่าอ่า มีใครมีเมตตาน้องหมาข้างบ้านไหมคะยากล่องละเจ็ดร้อยห้าสิบคลินิกบ้านหมา บ้านแมวนี่ครับบอกว่าให้พี่นกกระจิบนะครับนี่นะครับเขาก็ทิ้งเบอร์ไว้เอ้ยทิ้งเลขบัญชีไว้ของไทยพาณิชย์นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมายิง นะครับผม นี่ยิงยิงเพื่อน้องหมาตัวนี้กันนะครับ อ่าตัวนี้เลย ประมาณนี้ครับน้องๆก็ให้น้องเขาไปซื้อยานะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าเกมไปยิงกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมายิงกันนะครับก็ตั้งไว้ห้านาทีแล้วโหมดเป็นโหมดชาออสดีกว่ายิงง่ายดีนะครับ ก็มีแค่หกคนอีกสองคนไม่มีไม่ออนครับผมก็เราจะยิงกันประมาณนี้แหละนะครับก็มีตามนี้เลยที่เห็น ไปเราไปยิงกันดีกว่าครับว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับก็เอาไปคูณห้านะฮะ เบาๆนะเฮ้ย
ติดเหรอ
เอาเป้าหาย
ก็มันไม่มี
เฮ้ย ตัวอ้วนไม่มีสับไวอย่าตกใจนะครับผมไม่เติม ส่วนมากจะไปเว้นตัวตัวอื่นครับ
ยิงผมทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยใครเล่นพกบอม เฮ้ยพี่ยิงเพื่อหมาเนี่ย
ยิงผมทำไมฮะ
โอ้ยิงไม่โดน โอ้แม่งอุตส่าห์เล่นกล้อง
ไอ้ สามแล้วสามแล้วเฮ้ยสิบห้าบาทแล้วสิบห้าบาทแล้ว
เดี๋ยวยิงคืนเลย
สิบห้าบาทแล้วครับ
เฮ้ยเขาบอกเขาบอกว่าข้าวายากจ้ะ
เฮ้ยเข้ามาบุกดิพี่จะได้แบบยิงได้เยอะๆหน่อย <laughs> อยู่ไหนวะ มึง
โอ้ย
มึง
เอา
มึงไม่ต้องมาโชว์เหลาก็ได้นะอย่าอย่าโชว์เหลาขอร้องถ้าไม่เฟี้ยว
ไป
เฮ้ยเรามีความสามารถไง
อ่ะ
เออผมมีความสามารถไงพี่อา
เออก็คุณแบบเออไอ้บอลก็ตายไปซะ
เข้ามาเข้ามาใครเหลา
ผมก็มีความสามารถอะพี่อาทำไงได้
อุ้ยสไนสไน
อุ้ย ทำไมกูแจกไว้
สไน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอุ้ย <laughs> หมด
เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงๆไม่ได้ไม่ได้แจกแต่มันยิงโดนได้ไงวะ
เฮ้ยเรา
เอ้ยพี่อาเขาเล็งกล้องไง
อุ้ยอุ้ยสไนสไนสไน sniper อีลิส แอะ
อุ้ยจะเหลาโอ้พี่บอลแย่งอ่ะ
เฮ้ยเก้าแล้วเก้าตัวแล้วเก้าตัวแล้ว
เอาเอาเอา
โอ้พี่บอล เฮ้ยเขามาปืนพี่ยาได้ป่ะ
ถือว่าทำได้ดีครับเพื่อนๆ
เฮ้ยนะใครมาปืนพี่ยาดิมาเอามาเอาโยนให้
ปืนอะไรมึงมึงซื้อขายปืนกูแล้วเหรอ
เขามาปืนพี่ยาให้มันดีจริง
ไหนอยู่ไหนกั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 น
เฮ้ยพี่ยาโดดแล้วมึงดูมึงดูมันโดดไอ้มินมึงปล่อยมาได้ไงวะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น แอะ
เอา
เฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พี่ยาโถแม่งกำหมัดเลยเนี่ย
หมัดอะไรสลับมือ
ไอ้มอนอยากขวางผม
เกี่ยวอะไรกูอยู่ตรงนี้
จะเหลาพี่ยา อุ้ยไม่โดนอ่ะ
ปะเขาให้ชิบหายแตก
เบีย เป็นเราเราก็เป็นพี่น้องกันพี่
มีภาพพอดด้วยอ่ะน้องน้องมีภาพพอดด้วยเหรอครับ
ต้องเอามาปอสู้
เราต้องปาฟันไปก่อนพี่อย่างแรก
อุ้ยวิ่งแอบ มับเขาให้เฮ้ยสิบห้าตัวแล้วสิบห้าตัวแล้วสู้ๆครับ
เอ้ย ไหนแม่นวะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าให้ถึงยี่สิบเราจะข้ามวะ
พี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ดมาปืนพี่
ถึงยี่สิบไลค์เฮียเราต้องบริจาคเราต้องยิงเพื่อใครสักคนเราต้องยิงเพื่อใครสักคน
ปืนพี่พี่ฮาร์ด พี่ฮาร์ด เอาพี่ยา
ไอ้มินเหล่ามาจ้อง
ชิบหาย สิบเจ็ดตัวแล้วครับเพื่อนๆ
โอ้ย ทำไมเขาแย่งเราจังเลยอ่ะ
เฮ้ยขอร้องขอร้องอย่าใจเย็น
อย่างน้อยก็ได้ยี่สิบตัวก็ยังดีเอาเฮียแม่งมีการ แอบในฐานด้วย เพลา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 ลงหน่อยก็ได้นะ
เราก็
เพลาเพลาเพลาเฮ้ยไหนไหนก็ไหนไหนและมีดหน่อยก็ดีมีดหน่อยก็ดี
อย่า แล้วอ่ะ เฮ้ยมีครับทุกคนทิ้งปืนครับผมทิ้งปืนตามสเต็ปครับผม
โช มีดมีดมีดมามีดมาบอกเลยว่าถ้ามีดนี้ยิงได้ทั้งแมป
เรียนทั้งแมตช์ครับผมจังหวะนี้ครับผม
ตายเองโง่เองโง่เองดอกนี้ไม่
โอ้มากว่ะโอ้ไม่
ไม่ต้องโทษใครเลยครับท่านผู้ชม อ่าอ่า
อุ้ย ยังไม่มามาดิ
อ่า
ไอ้เหี้ยแม่ง
เอาไหนบอกว่ามีดอ่ะขี้โกงไอ้เหี้ย
ถึงยี่ถึงยี่สิบตัวแล้ว
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ถึงยี่สิบตัวแล้วไม่มีมีดแล้ว
ยี่สิบตัวแล้วไงอ่ะยี่สิบยี่สิบตัวยี่สิบตัวก็ยัง
พอแล้ว ไม่อ่อนให้แล้วไม่ไม่อ่อนแล้ว
ยังเหมือนเดิม โอ้โหเบาๆหน่อย
เออไม่อ่อนแล้วไม่อ่อนแล้ว
ข้าม
สักสามสิบอะไรงี้ กำลังดี
พี่ยาเขาอยากเอ้ยเอาสักร้อยเลยโอ้พี่ยาเขาหลายปีอยู่แล้ว
สามสิบก็ยัง สามสิบกำลังดีสายอย่ายิงสู้ดิอย่ายิงดิ อีอี
มึงดูไว้แต่สิว
มีแค่นี้เหรอ
ไอ้เหี้ยอะไรรอบ
มีแค่นี้เหรอ
เฮ้ยพี่ยาเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็ววิ่ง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 เร็วเร็วสามสิบยังมีเฮ้ย
ดอก
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ยี่สิบหกแล้วยี่สิบหกแล้วสามสิบครับสู้ๆอย่าง
อย่ายิงพี่ยาดิ
เอาเอามีดไปเหลา
เฮ้ยเหลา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 
สามสิบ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 ยังแจ๋ว
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเหลาเหลาพี่โอ๊ต
อีกสองตัวครับได้แน่นอนครับไว้ใจผมได้เลยเพื่อนๆ
พี่ยา
ข่าวข่าวเฮ้ยมิดเราดิ
โอ้ผมเหลาไม่ได้ผมศูนย์เก้าเสียราศีหมดเลยเนี่ยโอ้แม่ง
มึงมึงมึงเหมือนมึงอย่างเหมือนเดิมมิน
อุ้ยอีกอีศูนย์สิบแล้วครับจังหวะ
อ่ะเฮ้ยตัวเดียวโอ้ ตัวเดียว
ตัวสิบแล้วผม
เดียวเดียวเอ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าให้มันอย่าให้มันอย่าอย่าแจกอย่าแจกหนีหนี
เฮ้ยคนที่คนที่รู้ว่าคนที่โดนพี่ยิงเยอะๆเนี่ยได้บุญนะเฮ้ยถือว่าช่วยช่วยเหลือสัตว์
โอ้ย
ถ้าเป็นพี่นี่วิ่งเข้าหาพี่ให้แบบให้ยิงเลยอ่ะเข้าใจปะ นี่อะไรวิ่งวิ่งหนีกัน
เข้าใจป่ะ
เออแม่งวิ่งหนีกันอะไรก็ไม่รู้
โอเคครับเพื่อนๆก็
นิสัย ดู
ผมคิวได้ทั้งหมดสามสิบตัวก็คูณห้าไปก็เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวเราจะทำการอ่า โอนไปให้น้องหมาห้าสิบบาทนะครับช่วยเหลือค่ายาอะไรที่เขาจะซื้อนะครับก็ ขอบคุณน้องๆนะครับที่เข้ามาให้ผมยิงนะครับใน challenge นี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการโอนเงินให้ดูเลยดีกว่า มา โอเคครับผมก็เข้ามาในกลุ่มของโครงการเมื่อกี้ก่อนครับ ก็เมื่อกี้เราได้กันสามสิบตัวก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ถือว่าเป็นเงินที่ ไม่ไม่เยอะมากนะครับก็แต่ก็อยากช่วยเหลือครับ ก็ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับก็ไหนเดี๋ยวผมหาโพสต์เมื่อกี้ก่อนนะฮะอยู่ไหนแล้วเอ่ย จำได้เพราะในไอ้นี้ไปนะครับตัวตัวไหน เออไหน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 หายไปไหนแล้ว นะครับนี่นี่มีหมามากมายเลยที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ อ่าโอเคครับเจอแล้วนี่ไงครับผมโพสต์ของคุณนี่นะฮะก็ นี่นะครับเลขบัญชีเดี๋ยวผมจะทำการ โอนไทยพาณิชย์ใช่ไหม บัญชีอื่นนะครับ ไทยพาณิชย์ อันนี้นะครับ สัญลักษณ์แล้วอ๋อเจอแล้วนะครับเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ รับเข้าไป เลขบัญชีนะครับ สี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ด ห้าศูนย์สอง โอเคครับ นี่ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวผมเขียนบันทึกช่วยจำไม่ต้องเขียนหรอกครับ ค่าธรรมเนียมยี่สิบห้าบาทนี้ไม่เป็นไร แล้วก็เราก็กดโอนไปครับ อ่า โอเค นี่นะครับ ช่วยเหลือน้องหมา อ่า ไม่เห็น ไม่เห็นใช่ไหม นี่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มันอาจจะเป็นเงินที่ไม่เยอะนะครับผม แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีใครช่วยเลยนะครับผม ก็ขอ ขอช่วยไปละกันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี้นะครับผม ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี้ก็อาจจะมีส่วนเงินของน้องๆที่น้องๆโดเนทกันมาใน wallet หรือว่าทางอื่นนะครับผม ก็ผมได้ช่วยเหลือไปนะครับผม ก็ใครที่เคยโดเนทมานะครับผม ก็ ถือว่าเราได้ช่วยไปด้วยกันเนาะ ครับผม การช่วยเหลือก็เป็นสิ่งที่โอเคครับผม หมาจรจัดมันก็เยอะนะ แถวบ้านผมนี่ ประมาณสามตัวนะครับ ที่ผมช่วยอยู่ทุกวันก็คือ ไปตอนเช้านี่อาจจะไม่ได้ช่วย แต่ตอนเย็นคือจะซื้ออย่างน้อยก็ซื้อขนมให้มัน นะครับ สิบห้าบาทนี่คือสามตัวกินสบายเลย มันเป็นขนมที่แบบ ยังไงอะเป็นขนมที่ชิ้นใหญ่มาก ก็เลยแบบแบ่งได้ทั่วครับผม ก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับผม แล้วก็ฝากติดตามช่อง YaTalibn ด้วยนะครับ ใกล้จะแสน sub แล้ว ถ้าแสน sub เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมแจกอย่างแน่นอนนะครับผม ช่วยกันไลค์ Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงนี้ สวัสดีครับ